สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามนะครับ เทคนิคขับขี่โดยนมีสาครนะครับมาถึง EP ที่ 10 แล้วนะครับ เรายังคงอยู่กันที่ Touratech Adventure and Enduro Park นะครับกับเจ้า Yamaha Tenere 700 หรือเจ้า T7 นะครับ ขั้นตอนการฝึกในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการขึ้นเขาลงเขานะครับซึ่งเป็นการฝึกที่มีความ สำคัญนะครับสำหรับนักเดินทางนะครับในเส้นทางไม่ว่าเราจะไปเที่ยวไปผจญภัยนะครับไปทริปไปไหนก็แล้วแต่นะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับสถานการณ์แบบนี้นะครับบางทีเราต้องขึ้นทางชันเทคนิคการขับขี่ที่เราจะผ่านสภาพทางแบบนี้นะครับไปได้อย่างราบรื่นนะครับจะทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวลองมาดูกันครับ เราเลือกที่จะหยุดรถนะครับตรงจุดที่ยังไม่เริ่มขึ้นทางชัน เดินสำรวจดูก่อนเพื่อที่เราจะประเมินกำลังรถประเมินความเร็วล่องลายนะครับล่องซ้ายล่องขวาตรงไหนจะไปได้สะดวกมากที่สุดเราก็จะเลือกร่องนั้นโดยประเมินไว้ก่อน เรื่องสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือการขับรถขึ้นเนินเนี่ยนะครับขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยพยายามที่จะไป ให้ได้ด้วยเกียร์เดียว ถึงแม้บางช่วงเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถมันเริ่มไหลได้เร็วนะครับใช้ความเร็วเดิมด้วยเกียร์เดิมนะครับช่วงต่อเกียร์เนี่ยนะครับพอเราปล่อยคลัตช์อีกครั้งหนึ่งของอีกเกียร์นึงเนี่ยล้ออาจจะขุดล้ออาจจะฟรีนะครับเราจะขึ้นไปที่สูงขึ้นข้างบนนะฮะอาจจะเสียจังหวะหรือไปไม่ได้ครับผมกำลังเครื่องยนต์นะครับการควบคุมกำลังเครื่องยนต์สำคัญนะครับ movement นะครับพยายามที่จะนะครับถ่วงน้ำหนัก ย้ายไปช่วยที่ด้านหน้า นะครับใช้คลัตช์นะครับใช้คันเร่งเนียนๆนุ่มนวลนิดนึงนะครับอย่าเร่งเยอะจนเกินไปนะครับทำให้เรารักษาลายไม่ได้นะครับพยายามที่ใช้สายตานะครับมองนำขึ้นไปให้ไกลนะครับเพื่อที่จะกำหนดลายวิ่ง มองนำหน้ารถไป ครับทีนี้เรามาดูในกรณีที่เกิดเครื่องดับคาเนินนะครับวิธีแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเราปล่อยคลัตช์นะครับแนะนำให้เราปล่อยคลัตช์ทิ้งไปนะครับรถจะคาอยู่ที่เกียร์หนึ่งซึ่งมันจะ เป็นตัวล็อกล้อหลังไว้นะครับถึงเราปล่อยทั้งสองมือเนี่ยรถมันก็จะไม่ถอยนะครับแต่ถ้าเราบีบคลัตช์เมื่อไหร่รถมันจะถอยลงมานะครับแล้วค่อยแก้ไขสถานการณ์นะครับด้วยการอย่างแรกนะครับเอาขาตั้งลงก่อน ครับ พับแฮนด์นะครับ ไปด้านขวาสุดนะครับขาตั้งขึ้นนะครับเห็นไหมครับรถมันยังอยู่นะครับมันจะไม่ไหลลงไปเพราะว่ามัน คาเกียร์อยู่นะครับถ้าเราปล่อยคลัตช์นะรถจะหยุดด้วยลักษณะนี้ได้แล้วก็บีบคลัตช์นะครับถ้าเราบีบคลัตช์เมื่อไหร่นะล้อหลังมันหมุนนะครับมันก็รถมันก็จะถอยหลังได้เราจะใช้วิธีกลับรถด้วยวิธีนี้นะครับลงไปเพื่อจะตั้งหลักขึ้นมาใหม่ นะครับ ประคองรถนะครับปล่อยให้ล้อหลังมันหมุนไป หักแฮนด์ให้สุดนะครับ แล้วก็กลับรถนะครับสตาร์ทเครื่องลงไปใหม่ เรื่องสำคัญนะครับที่เราต้องระมัดระวังเรื่องขาลงก็คืออย่าปล่อยให้มันเร็วเกินไปนะครับพยายามที่จะประคองให้รถอยู่ใน speed อยู่ในความเร็วที่เราควบคุมได้ตั้งแต่ยอดเนิน ลงไปเร็วเกินไปนะครับการที่จะไปหยุดจะไปชะลอความเร็วจะไปเบรกจังหวะนั้นเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากใช้ทั้ง3เบรก นะครับ เบรกหน้าเบรกหลัง engine brake เอามาใช้ในสถานการณ์นี้ได้นะครับช่วงลงเขาอย่าเพิ่งตัดคลัตช์เข้ามานะครับถ้ารถยังไม่มีทีท่าว่า ช้าจนเครื่องจะดับจำไว้ว่าตอนลงจากเขา ใช้คลัตช์ป้องกันเครื่องดับแค่นั้นคู่กับเบรกหน้านะครับ engine brake คู่กับเบรกหน้าเป็นเบรกหลัก นะครับส่วนเบรกเท้าเป็นตัวเสริมเข้ามาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทิศทางการมองเหมือนเดิมนะครับพยายามที่จะมอง ล้ำหน้าไปนะครับมองนำหน้าไปไกลๆเลือกร่องเลือกลายให้ถูกนะครับประคองนะครับประคองเบรกอย่างนุ่มนวลพารถค่อยๆลงไป ครับก็ผ่านไปอีก EP นึงนะครับ ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะครับกับสถานที่ สวยๆที่พร้อมสำหรับรองรับการฝึกฝนสำหรับนัก บิด นะครับนักท่องเที่ยวนักเดินทางชาว Adventure นะครับที่ Touratech Adventure and Enduro Park ที่นี่นะครับ หวังว่า พวกเรานะครับคงจะได้ สาระได้ทักษะสำหรับเอาไปใช้ฝึกกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Tenere 700 หรือเจ้า T7 นะครับกับ Touratech เจ้าของสถานที่ครับผม แล้วพบกันโอกาสหน้าครับ